ตอน Mindset คืออะไร หลายปีมานี้เราคงเคยได้ยินคำว่า Mindset หรือกรอบความคิดกันมากขึ้น ทั้งในวงการจิตวิทยา ธุรกิจ การกีฬา แม้กระทั่งด้านการศึกษา แล้ว Mindset คืออะไร มีความสำคัญในการกำหนดชีวิตของเราให้สำเร็จหรือล้มเหลวได้อย่างไร เรามาเริ่มจากความหมายของ Mindset หรือกรอบความคิดกันก่อนค่ะ Mindset หรือกรอบความคิด หมายถึงความเชื่อที่มีผลต่อพฤติกรรม หรือจะให้อธิบายกันอีกสักนิดก็คือ Mindset เกิดจากความเชื่อและประสบการณ์ที่ผ่านมาของเรา ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมในเรื่องต่างๆ นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เด็กหญิงแตงโมไม่ชอบวิชาเลข เพราะครูชอบดุเวลาทำโจทย์เลขผิด ทำให้เด็กหญิงแตงโม คิดว่าวิชาเลขยากเกินไปสำหรับตน ทำให้ไม่อยากเรียนวิชาเลขเลย ขณะที่เด็กชายตู่ที่นั่งข้างๆ ก็โดนครูเลขดุเช่นกัน แต่เด็กชายตู่กลับคิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายจึงตั้งใจและพยายามทำ แน่นอนว่า Mindset ของเด็กทั้งสองคนนี้แตกต่างกัน แล้ว Mindset แบบใครล่ะ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ผลงานวิจัยของแคโรล เดรก ศาสตราจารย์สาขาวิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เจ้าของทฤษฎีเรื่อง Mindset ได้แบ่ง Mindset เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ Fixed Mindset และ Growth Mindset บุคคลที่มี Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบติด คือคนที่เชื่อว่าคนเราไม่สามารถพัฒนาและเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเขาเชื่อว่าความฉลาดติดตัวมาตั้งแต่เกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และหลีกเลี่ยงงานที่ท้าทายงานยากๆ ฉะนั้นคนที่มี Fixed Mindset จะมีโอกาสประสบความสำเร็จน้อยกว่า ซึ่งต่างจากบุคคลประเภท Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต คือคนที่เชื่อว่ามนุษย์เราเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ โดยการเรียนรู้และมีความพยายาม คนเหล่านี้ล่ะค่ะที่มักชอบความท้าทาย มีความกระตือรือร้น และชอบทดลองสิ่งใหม่ๆ ทำให้คนที่มี Growth Mindset จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง กรอบความคิดทั้งสองนี้ทำให้มนุษย์เราปฏิบัติต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อเจออุปสรรค แล้ว Mindset ของแต่ละคนเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ คำตอบคือ เปลี่ยนได้ค่ะ ครูเป็นบุคคลสำคัญที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมี growth mindset คุณครูต้องเปิดใจและมี growth mindset เป็นตัวอย่างให้เด็กเชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้ และที่สำคัญคุณครูต้องรู้จักการให้ feedback เด็กค่ะ